สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะอัปเดตข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากแลไปด้วยนะ @toonunited V1 นั่นเองนะครับวันนี้มาดูเรื่องราวของบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้นะ 6 โมงครึ่งนะแมนซิตี้จะเล่นในบ้านเอติฮัดสเตเดียมดวลกับพรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะก่อนเกมเยอร์เกน klopp กุนซือของลิเวอร์พูลก็แถลงข่าวมาบอกว่าต่อให้ซิตี้วันนี้ จะไม่มีเออร์ลิงเบราท์ haaland ลงสนามก็ตามเนี่ยแต่เชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะจะต้องโดดเด่นอยู่ดีเพราะ pep guardiola ก็เคยใช้ระบบที่มีกองหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วนั่นเองนะโดย haaland เนี่ยต้องเช็คความฟิตนะเพราะว่ามีการบาดเจ็บคนขาหนีบ ก่อนที่จะไปเล่นฟีฟ่าเดย์แล้วก็ไม่ได้ลงสนามให้กับทีมชาตินอร์เวย์ด้วยนั่นเองนะโดย JK พูดแบบนี้บอกว่า ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะจะมี haaland หรือไม่มี haaland ก็ตามเนี่ยเวลาเตรียมตัวจะลงสนามเจอคู่ต่อสู้เนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างต่อให้แมนซิตี้จะมี haaland หรือไม่มี haaland เนี่ยนะมันก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วถ้าเกิด haaland ไม่ลงสนามเนี่ยซิตี้ก็เล่นจากเดิมแต่ก็ไม่ได้แย่ลงเพราะซิตี้เองก็เคยเล่นแบบที่ไม่มีกองหน้ามาแล้วพวกเขาเคยคว้าแชมป์มากมายโดยที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้าเพราะนั้นเนี่ยเขามีทางเลือกหลากหลายในการลงเล่นหลายแบบหลายแผนหลายระบบแน่ในทีมของ pep guardiola ก็ถือว่าพูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้สำหรับ JK นะมี haaland หรือไม่มี haaland ก็ไม่แตกต่างซิตี้ก็ยังเก่งอยู่ดีแม้อาจจะเป็นจิตวิทยาที่ส่งไปถึง pep guardiola ก็ได้คืนนี้รอติดตามนะหัวค่ำนะจ๊ะ 6:30 นนะช่วงเย็นนี่แหละแมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลที่เอติฮัดสเตเดียมนะสนุกแน่นอนนะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าววันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ